นี่ไม่ใช่แมปผี หลังเที่ยงคืนไปแล้วร่างกายเราคงอยากจะนอน แต่วันดีคืนดีร่างกายมันเกิดกระหายน้ำขึ้นมา และเราต้องออกไปเอาน้ำมากิน และนี่คือแมป Get a drink at 3 am ไปเอาน้ำตอนตีสาม ใครก็ทำกันวะ ทำไมไม่ยอมเตรียมพร้อมไว้ในตู้เย็น อาจจะเป็นแมปผีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ทำไมอ๋อเมาส์หายไปไหนแล้วอ๋อเจอแล้ว โอ้ยกดเพลย์เลยมา อะไรเนี่ยฮะ Get a drink at three อันนี้คือเวลาตีสามใช่ไหม นี่ครับ เราตื่นขึ้นมาบนที่นอนนะ ตอนนี้ร่างกายเราแบบหิวน้ำแล้วไม่ไหวแล้ว เออเฮ้ย อะไร ไปทำอะไรลงไป ปิดคอมซะ เดี๋ยวแม่ตื่นอ๋อโอเค โอเค โอ้โหแล้วดูกว่าจะปิด แล้วมาขายรองเท้าอะไร ปักนุก โอ้โหชิบหายแล้วตกใจ ทำไมยังไม่นอน เออ ขอโทษครับแม่ เอาจบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ ฮะ อะไรวะ เฮ้ย มีหลายฉากจบซะด้วย โอเค เรา เราจะไม่ยุ่งอะไรกับคอมพิวเตอร์อันนี้นะฮะ เฮ้ย มีมิสเตอร์บีสด้วย มิสเตอร์บีส <laughs> เออ โอเค อุ้ย ข้างนอก โอ้ ตีสาม เราต้องไปไหนอะ ซื้อ อะไร ไปเอาน้ำตอนตีสาม get a drink อ่ะ ห้า Robux สิบ Robux โอเคครับ เปิดไฟก่อน มันมืด เออ picture get them all อะไรอะ อ๋อ นี่คือฉากจบทั้งหมดเหรอ โอ้โห อย่างเยอะเลย กี่ฉากจบวะเนี่ย สาม สี่ สิบสอง สิบสี่ สิบหก มีตั้ง ยี่สิบเก้า ฉากจบ ปาดโธ ยี่สิบเก้า ฉากจบในแมปเดียวเนี่ยนะ โอ้ พระเจ้าช่วย กลัวจะบวชชี เอ่อ ถ้าเราไม่ไปเอาน้ำอะ เรากลับไปนอนต่ออะ เราจะ เราจะถึงตายป่ะ <laughs> เออ ไปไปตามบทเราต้องไปหาน้ำมากินนะฮะ เออ อันนี้มี ยี่สิบเก้า ฉากจบนะ โอเค let's go โอเค ตามบทเราต้องไป โอ้ตกใจ <laughs> อะไรวะ เฮ้ย โอ้ย นี่มัน Breaking Bad แนว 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 โอ้ย หล่อเท่ อะไร อ้าว ไฟเสีย โอ้ย ทำไมแม่ไม่ยอมซ่อมไฟ ฮะ เออ ดูหน้าแมวสิ โทรศัพท์เหรอ อ้าว ไม่รู้เบอร์ ห้องน้ำ โอ้ ฮัลโหล อะไร มี Skibidi Toilet ไหม อ้าว เอาน้ำไปนี้เหรอ เดี๋ยวจริงดิ เอาน้ำโถส้วมเนี่ยนะ เออ พอพออย่าไปเอาน้ำโถส้วมนะฮะ เราไปหาอะไรกินดีกว่าใช่ไหม จะบอกว่าต้องกินน้ำโถส้วม สวัสดี รูปภาพเพียบเลย อะไรเนี่ย Funny drink กินสิ อะไรเนี่ย Please don't drink funny drink จากแม่ <laughs> รออะไรอยู่ล่ะ เอ้า เอ้า Funny drink ระเบิดตู้มเลย ความสน เอา เอามงกุฎ ความซนของเราเนี่ยมันทำให้เกิดความระเบิดเถิดเทิง โทรศัพท์ กดไปเรื่อยๆสิ ไม่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอเค กดไป เก็บตังค์ด้วยครับ รู้สึกว่าเราต้องหาแก้วมาตักน้ำโถส้วมกินนะ เออ โอเค ไม่มีอะไรครับ ไปต่อ มันไม่ใช่แมปผีนะเนี่ย เอาจริง Living Room นั่นแม่นี่หว่า ทำอะไรตอนตีสามวะ <laughs> มันไม่หลับไม่นอนแม่ อะไรอ่ะ กับ ฮะ ขยะ ทิ้งไอเทม เก็บไม่ได้ ไอ้ยาตู้เย็นไม่มีน้ำเลย มีแต่แมวแช่ เอ้ย แกเป็นใครแหละ <laughs> เฮ้อ ปิดไปครับ ห้า Robux ขโมยให้หมด ฮัลโหล อะไรเนี่ย อ๋อ น่าจะเป็นคนเล่นใช่ไหม อาหารแมว เอามาทำไม อะไรอะ Epic Banana Please ได้โปรดอย่า ฮะ ฮะ เฮ้ย What the เฮ้ย help ผมโดนลักพาตัว เฮ้ย what เอ้ย โอ้ไม่ จบแล้ว Peanut Butter Jelly Time ไอ้เหี้ย แบบอะไรวะเนี่ย โอเคลงครับ อย่าไปกดกล้วย อย่าหากด นี่ นี่ไง ได้แก้วแล้ว อาหารแมว อ้าว ของเต็ม อาหารแมว เดี๋ยวนะ ถ้าเราเอาแก้วไปตักน้ำโถส้วมกินจะเกิดอะไรขึ้น ต้องลอง ต้องลอง <laughs> อูมามิ มาแล้ว กินเลย อ่ะฮะ
I don't feel so good.
รู้สึกไม่ดีเลย เอ้า อ้าว น้ำจากโถส้วม อะไรอะ โซดาเดลิเวอรี่ learn phone number เอ้ย อ้าว สวย ทีนี้เราก็สามารถสั่งซื้อน้ำกินได้แล้ว จัดไปวัยรุ่นรออะไรอยู่ล่ะ ฮาโย สวัสดีครับ นี่จากเอ่ออีพิกซี่ดีลิเชียนโซดานะครับ เอามีอะไรให้เราช่วยครับ เออฮัลโหลสวัสดีครับ เออไม่ตอบเพราะอะไร มันจะถือสายรองี้ทั้งวันเลยเหรอครับ ไม่พูดเลยเลยเหรอ เอาจะพูดอะไรล่ะ อะไร คุณกำลังจะกระหายน้ำตายนะครับ แค่อยากจะส่งโซดาให้คุณ เอาขอบคุณที่สั่งน้ำกับเรานะครับ เอาไหนนะอุ้ยน้ำมาแล้วเว้ย สามสิบวินาทีผ่านไปไปไป อะไรอ่ะ อุ้ยน้ำมาส่งแล้ว น้ำมาส่งแล้ว ไหน เฮ้ย อะไรวะ อุ้ยมาแล้ว น้ำมาส่ง เย้ เอาเดินไปสิเดิน เฮ้ย โอ้สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมซื้อน้ำครับ น้ำผมอะ นี่นายพูดจริงๆใช่ไหมผม โอ้ยบทผมมีแค่นี้แหละครับ ผมพูดไม่ได้แล้ว อันนี้โซดาเอาไปเลย ขอบคุณมาก เอ้ย โซดาของจริง ยี่สิบ Robux โอ้โอ ห้ามเข้า ห้ามเข้าใกล้รถจี๊ป เพราะว่ามันใกล้พัง เอา ตังค์ไม่พอ เดี๋ยวมารอแป๊บเดียว ขอบคุณครับ โอเค เอาน้ำมาให้ผม รู้สึกว่าเราเราจะไม่เจอกันอีก ทำไมอะ เฮ้ย แล้ว Enderman อ่ะ กินเลยครับ กลับไปนอน มันคงไม่มีอะไรโผล่มาใช่ไหม มันคงไม่มีอะไรโผล่มาหรอกใช่ไหม กลับไปนอน เอ้า จบแล้ว นอนอีกครั้ง คุณไปซื้อน้ำกินเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือน่าจะเป็น normal ending ใช่ไหม เกือบแบบธรรมดา โอเคครับ อุ้ย อะไรวะ ไปหาน้ำอีกรอบ โอเค เมื่อกี้ผมเห็นอะไรซ่อนอยู่ มันซ่อนอยู่หรือเปล่า อย่าเปิดไฟอ่ะ มันมืด Bathroom ห้องน้ำ Funny drink กินไปแล้ว อร่อยมาก เอิ่ม อาหารแมวทำไม่ได้ เอาอาหารแมวมาสิ แมวน่าอยู่ข้างนอกแหละ โหมันน่ากลัวมากเลยข้างนอก ตอนตอนตีสามนะเออคิดสภาพตอนตีสามเดินออกมานอกบ้าน เฮ้ย แต่ผมมีอาหารแมวต้องอาหารแมวไม่ให้ใคร เต็นเทสเป็นห้องใต้ดิน แมวจ๋า อยู่นี่หรือเปล่า อะไรเนี่ย มอง มองท่อ อ่ะฮะ แล้ว อ๋อ อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง โอเค โอเค ไม่ยุ่งก็ไม่ยุ่ง เอ้า นี่ไง บ็อกซี่โคล่า ของฟรีนี่ ไม่ต้องจ่ายตังค์ อะไร เฮ้ย สวัสดี <laughs> สวัสดีครับ อะไรเหรอ อาหารแมวไหม ตาวิสกัส อ้าว เขาเจอคุณ ใคร มีไอ้โรคจิตที่ไหนมาอยู่ในบ้านเราฮะ โอ้ ไป เรากลับไป basement กันต่อ มันต้องมีอะไรมากกว่ากินน้ำ อย่างเช่น อย่างเช่น อันนี้ทำอะไรไม่ได้ครับ ออกดีกว่า อ้าว อ้าว ออกสิ เออ ไปหาแม่สิ เอานี่แม่นอน นี่แม่นอนท่าอะไรครับ แม่นอนท่าอะไร แม่พุ่งเหลา เฮ้ย ขโมยตังค์แม่ เฮ้ย Amazing Nintendo หกสิบสาม จัดไป อะไรอะ ไม่มีวิดีโอเกม ปลุกแม่ขโมยตังค์อยู่อะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ได้มายี่สิบห้าบาท เอาตังค์ไปอีก เฮ้ย เผื่อว่าตังค์อาจได้ใช้อะไรเยอะกว่านี้ แม่นอนพุ่งเหลาอยู่ <laughs> คืออะไร นี่นี่ มีอยู่สี่สิบห้าบาทแล้ว ข้างนอกบ้านมีอะไรครับ ออกไปดูก่อน เอิ่ม ห้องของฉัน อันนี้บ้านใครเนี่ย อ้าว กระป๋องน้ำฟรี เดี๋ยวนะ กระป๋องน้ำฟรี อุ๊ย เบน เฮ้ยเพื่อน อะไรเหรอ มาทำอะไรที่นี่ นี่นายบ้าหรือเปล่า อะไรผมแค่จะมาเอาน้ำ โอเคจะเอาขวดน้ำเหรอ โอเค เอาไปเลย โอเค โอเค ขอบคุณนะ บางทีก็อย่าพยายามพังบ้านเข้ามาล่ะ นี่จะต้องการไอโคล่านี่จริงๆเหรอ ใช่ โอ้ย ก็แมปมันบอกว่าให้เรากินไอ้นี่แหละ อะไร ทำอะไร ต้องหนึ่งหนึ่งกัน เฮ้ยหนึ่งหนึ่งกันเนาะ เข้ามาเลย ต้องมาหนึ่งหนึ่ง เล่นกีตาร์แข่งกับมันเพื่อแลกกับน้ำกระป๋องเดียว โอ้โหแล้วนี่มันตีสามมัน เฮ้ยเราไม่มีกีตาร์เราหากีตาร์ก่อน เดี๋ยวมาเพื่อน อุ้ย ใครวะเนี่ย เฉดดีกาย เอ้ยเพื่อน เป็นไงบ้าง สวัสดีครับ นี่นี่มาว่านายต้องการกีตาร์ไม่ใช่เหรอ ใช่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 รู้ได้ไงอ่ะ โอ้นี่นายโชคดีมากเลย เอาไปเลย นี่เอาไป ไม่ต้องห่วง โอเคครับ ขอบคุณสำหรับกีตาร์ครับ นี่เอาไปเลย อุ้ย อย่างเท่ อย่าให้นายคิดนะ เชื่อฉันเถอะ โอเค ขอบคุณครับ นี่คือกีตาร์ที่ดีที่สุดในโลกนะ รู้ไหม โอ้โหจริงดิ งั้นผมต้องเล่นต้องชนะ สิบห้า Robux อุ้ย ได้เลย จัดไป ขอบคุณมาก ไอ้หนุ่ม ขอบคุณนะ นี่ได้กีตาร์แล้ว ไปได้เวลาแล้วมึง มานี่ หนึ่งหนึ่งกัน มา เฮ้ย เฮ้ย คุณคุณ โย โอ้โห กดไปกดไม่กดไม่ทันนะ Easy mode retry retry ดิ เฮ้ย ฟันกินว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาก็กดถูกไม่ใช่เหรอ เฮ้ย กดถูกนะ จุ่มจุ่มเตเดดุมดุมเตดุมดุมดุมเตดุม ไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย เพื่อกระป๋องโคล่า ทำทุกอย่างเพื่อกระป๋องโคล่า เฮ้ย เอาว่ะ เริ่ม เริ่มถนัด เริ่มถนัด <laughs> เออเออ เอา ผม ผมจะไม่กดไอ้นี่เด็ดขาดเดี๋ยวจะกลับไปที่ retry retry เท่านั้น อย่าเอา easy mode
Three, two, one, go.
โอ้อย่างเราต้องเล่นอะไรแบบนี้ เล่นไปนานๆมันก็เริ่มเริ่มเริ่มชำนาญมือ เพื่อกระป๋องโคลาเพื่อกระป๋องโคลาไอ้ตรงที่กดค้างอะมันกดไม่ติดครับ เนี่ยตรงกดค้างตรงเนี้ยมันกดไม่ติด โอ้ <laughs> เพื่อกระป๋องน้ำโคลาโคลาโคลาเพื่อกระป๋องน้ำโคลาเพื่อกระป๋องน้ำโคโคลาโคโคลาลาโคโคโคลาลาลาโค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 ลาลาเนี่ยตรงเนี้ยกดไม่ติดโอ้ <laughs> โอ้ยยังได้อยู่โอ้กดค้างเยอะด้วยตรงนี้โอ้มีกดแยกด้วยมึงแค่นี้กูจะตายอยู่แล้วกดค้างแยกเนี่ยในคนเดียวเลยโอ้เฮ้ยเมื่อกี้ผมเพิ่งเจอเจอเคล็ดลับเดี๋ยวนะถ้าเรากดทุกอย่างพร้อมกันหมด
Two, one, go.
อ่ะมาเลยดูเอามาสุดท้ายเราก็ต้องกดที่ easy mode ไหน easy mode เป็นไง
Three, two, one, go.
ลุยอ๋อ easy mode ก็แค่โน้ตน้อยลงแค่นี้หรอเออช่วยได้เยอะเออประมาณนี้กำลังเล่นกำลังดีเอ้ยผมไม่เคยเล่นเกมแนวนี้ไงประเด็นพวก Funday Night Funkin' อะไรเงี้ยกดผิดอย่าตายนะมึงตายนี่ขายขี้หน้าเลยเออส่งโคล่ามาให้ฉัน Give it to me อู้ฉันแค่อ่อยให้นะเนี่ยโอ้โหนี่อ่อยเลยวะโอ้โหยังไงก็เถอะเอาไปเลยโคล่าน่ะเย้ขอบคุณนะ เออเล่นกันเพื่อสนุกใช่ใช่ใช่ ทีหลังก็เคาะประตูบ้านก่อนเข้ามาด้วยนะ อ๋อครับผม เย้ จบแล้ว easy mode <laughs> เอ้ย มันยากจริงๆนะ โดยเฉพาะไอ้ตรงนี้กดค้างอ่ะ มันกดไม่ติด เออเออใช่ใช่ปลุกแม่ปลุกแม่ แม่ครับ แม่ครับ อุ้ย แม่งนอนหน้าแดงเลย สวัสดีครับ ไม่ อะไร แม่ละเมอปะเนี่ย อ้าว จบแล้ว แม่ ไปครับ เราจะเข้าไปที่ห้องน้ำสาธารณะนะฮะ กับอาหารแมวเพชรดี เอยเออ วิสกัส มันเกมผีหรือเปล่า มันก็มืดมืดมาเออนี่ไงเจอห้องน้ำแล้ว ห้องน้ำ โอ้โอ้ <laughs> เหมียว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  เหมียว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 วิสกัสเหมียวเหมียวเหมียว เหมียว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 มาเดินอะไรคนเดียวตอนคืนในป่าเนี่ย เหมียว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  เหมียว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  เหมียวเหมียวหิวหิวเหมียวเหมียวหิว โอ้โหขอบคุณมากเลยให้อาหารวิสกี้ด้วยวิสกี้อะไรวิสกัสไม่ใช่วิสกี้ เหมียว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 ได้เลยได้เลยนี่นี่นี่เอาไปเลยเหมียวเหมียว thank you เหมียวเหมียวขอบคุณมากมนุษย์เหมียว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  เฮ้ย อะไร เฮ้ย เฮ้ยคุณคุณเฮ้ยเฮ้ยมันเลอะเลย โอ้ยอะไรครับเนี่ย What เอ้าอ้าว แมว อะไรเนี่ยบูลูเนีย บ้านนี้บ้านใครอ่ะ กดกิ่งบ้านสีชมพู สวัสดีครับ อุ๊ยคารี่ สวัสดีค่ะ โอ้ว่าไงยังไม่หลับไม่นอนอีกเหรอตีสามอะ มาทำอะไรที่นี่เหรอ โอ้ ฉันต้องการให้เธอช่วย อะไร เข้ามาในบ้านสิเร็วๆด้วยเอ้ย <laughs> เอาละ จิตใจของฉัน ดีใจจังเลยที่เธอมาที่นี่นะฮะ แมวฉันหายไปอ่ะเอ้าไอ้แมวตัวเมื่อกี้เปล่า ฉันพยายามจะหาทุกที่แล้วแต่ มันก็ไปไหนก็ไม่รู้ไอ้กาฟิลเนี่ย ช่วยหาได้ไหม ได้ เอ่อหิวน้ำเหรอใช่เดี๋ยวฉันให้โซดาเธอเป็นรางวัลตอบแทน ตามหาแมวของคารี่ เมียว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  เมียวเมียวเมียว เมียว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  มันก็พูดประโยคเดิม เมียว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 เฮ้ย อะไร คุณถูก challenge โดยแมว ชูการ์เหมียวเกมมิ่ง what คุณทำอะไรต่อ ใช้ความรุนแรงหรือ ขว้างขวดน้ำขว้างน้ำ เออแมวอย่างนี้ต้องต้องเยว ค่อยๆใส่ ค่อยๆลูบๆมัน นี่แน่ อะไร เฮ้ยแมวเลือดลด เฮ้ยโดน damage แมวเลือดลดแล้ว แมวกำลังคิดว่าสิ่งที่คุณทำ แมวควรใส่คุณ แมว ใส่ damage ใส่คุณยี่สิบสาม damage ใส่ชูกับเหมียว ชูกับเหมียวทำอะไรต่อครับ ใช่แล้วครับผมจะทำการ ใช้ เยว นี่เนี่ย <laughs> กลายเป็นโปเกมอนแล้ว เป็นไงบ้างครับอุ้ยลบสิบ damage อู้สามสิบ damage ครับอย่างแรง เรียบร้อยฮะ ใช่สิ นายชนะนายเป็นคนนี่ มานี่เลย เอาแมวคืนเจ้าของได้ คุณคารี่ครับผมเอาแมวมาให้ครับนี่ครับแมว โว้ว นายเจอแมวของฉันด้วย แมวตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยเชื่อฟังฉันเลย ดีที่เธอไม่ได้ให้อาหารมันโอ้เรียบร้อย <laughs> ไม่ทันแล้ว เธอกินเยอะมากเลยนะ ขอโทษด้วยนะว่าฉันเองที่ทำให้แมวหนีไปโอ้ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมทำเพื่อเพื่อโซดากระป๋องเดียว อ๋อลืมไปเลยนี่เอาไปเลยรางวัลเย้ จบ แมวของคารี่ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้า เราไปขโมยโทรศัพท์ของคารี่มา ดีมากเลยนายมาที่นี่ครับครับผมจะขโมยโทรศัพท์คุณนะไอ้ข้างขวาของคุณ <laughs> ไม่รอดแน่มูฮ่าฮ่าฮ่า แมวฉันหายเออเรื่องของคุณนะ <laughs> ตามหาแมวใหม่ขโมยโทรศัพท์ นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเปิดไฟสิ นี่แกพยายามจะทำอะไรเนี่ย เออ ขโมยโทรศัพท์ฉันอย่างนั้นเหรอโอ้โห เฮ้ย โอ้ โทรศัพท์ของเธอ อย่าคิดที่ขโมยโทรศัพท์ของเธอเพราะเธอน่ากลัวมาก เธอสวยแต่เธอน่ากลัว เฮ้ยกี่นาทีแล้วเนี่ย เฮ้ยคลิปกี่นาทีแล้ว โอเคผมต้องจบไปก่อนนะ ตัดคลิปเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวยาว โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย